สวัสดีครับ FC เย็นวันที่ 18 กับวันพฤหัส ก็เนี่ยครับได้บะหมี่เกี๊ยวพิเศษจาก ใจกลางเมืองอุบลเลยนะครับ หน้าปั๊มเชล ก็เป็นบะหมี่น้ำแต่แยกกันนะครับ มีแคบหมูมีผัก เราก็บีบลงไป โอเคครับ เดี๋ยวมาทานให้ดูครับ FC ทุกคน ครับ สวัสดีครับ FC วันนี้บะหมี่ หน้า ปั๊มเชลครับในเมือง ไปตลาด หน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์มันพิเศษโอ้โห ดูครับ นี่เป็นน้ำนะฮะใส่นี้หน่อย ต้องการเปรี้ยวบีบมะนาวลงไปสักหน่อย หมูกระจกกรอบๆ อร่อย ถือว่าเยอะนะครับ ก็จะทำเป็นลูกชิ้นปลาลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อกี้ นานๆกินที น่าทานไหมครับ FC มีเกี๊ยวด้วย ชิมสักหน่อย คำแรก เวอร์หรือแซ่บ อร่อยมาก ซดน้ำตาม มีร้านนี้ทำเองครับหน้าปั๊มเชล ชิมเกี๊ยวหน่อย แซ่บเวอร์ ยังไงครับ ชิมหมูแดงนะ หมูแดงสด อร่อยครับ ครับหมู อร่อยครับ อันนี้ลูกชิ้นปลานะครับ ร้านนี้ใช้ลูกชิ้นปลา เกี๊ยว ครับ แบบเวอร์ เยอะมากครับ เลอะเนี่ย พิเศษ 50 บาทนะครับเนี่ย ก็เยอะมาก อ่ะ หม่ำ เดี๋ยว แคบหมูก็กรอบ10 บาทเอง ใส่ลงไปครับ เป็นกำลังใจให้ทหารนะครับ ให้เยอะมาก อร่อยมาก เกี๊ยวฮะ แคบหมูกรอบๆ หน้าหนาวนอนหลับตื่นสองครั้ง ไปนอนอีกก็ตื่น6 ทุ่มตื่น นอนสบายดี ทำให้สุขภาพแข็งแรงครับนอน สุดยอดเลยครับคำต่อคำจนหยดสุดท้าย อร่อย สุดยอดของความอร่อยเลยครับ ตอนนี้ สวัสดี FC ทุกคนนะครับเฮงเฮงปังปัง สดุดีทหารกล้าทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย